อ่ะกลับมาที่ในเรื่องราวของการบริจาคโลหิตต่อนะคะถ้าบริจาคโลหิตไปแล้วเนี่ยคนที่เขาได้เลือดจากเราแล้วไม่ว่าเขาจะไปทำบุญทำกุศลอะไรเนี่ยไม่ว่าบุญกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเราก็จะได้บุญกุศลนั้นๆด้วยเพราะว่าเปรียบเสมือนกับว่าเราเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปบางคนถามว่าถ้าจะบริจาคร่างกายหลังจากที่เราซีมองเท่งไปแล้วเนี่ยได้ไหม จริงๆก็ได้แต่ว่ามันเป็นของที่เราไม่ใช้แล้วนึกออกไหมคะคือเราตายไปแล้วค่ะ พวกเนื้อหนังกระดูกหรือว่าเลือดเนื้อเชื้อไขอะไรพวกนี้มันไม่สามารถที่จะเรียกว่ามันเป็นของที่เราสละแล้วอ่ะนึกออกไหมคะคือเราไม่เอาแล้วเราไม่ใช้แล้วแต่ว่าเลือดเนี่ยเรายังมีความจำเป็นต้องใช้เลือดอยู่เพียงแต่ว่าเราสละเลือดที่เราจำเป็นต้องใช้ให้กับบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าบุคคลที่ลำบากเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของถ้าเทียบนะคะถ้าเทียบในเรื่องราวของบุญเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยในลักษณะของการบริจาคเลือดเนี่ยอาจารย์มองว่าการบริจาคเลือดได้บุญมากกว่าการบริจาคร่างกายเพราะว่าเลือดเรายังต้องใช้อยู่แต่เราสละให้เขาแบ่งปันไปให้เขาแต่ร่างกายเนี่ยเราตายแล้วเราซีมองเท่งแล้วมันเปรียบเสมือนกับซากอะไรไม่รู้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องราวของอานิสงส์ผลบุญเนี่ยการบริจาคเลือดจึงมากกว่าการบริจาคร่างกายที่เราไม่ใช้ซากนั้นแล้วนะคะพอบริจาคเลือดแล้วเราก็อุทิศส่วนกุศลนี้ให้ยังพระราหูเพราะว่าถือเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือว่าช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะอย่างต่อไปก็คือให้ในเรื่องราวของปัจจัยสี่ อาหาร อะไรอะปัจจัยสี่มันมีอะไรบ้างอะ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่ที่อาศัยรวมไปจนถึงในเรื่องราวของอาหารของกินใช่ไหมคะปัจจัยสี่พอเราให้ไปแล้วเนี่ยในเรื่องราวที่ทำเพื่อเป็นการช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือว่าช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเราก็อุทิศกุศลให้แก่พระราหูท่านก็จะชอบอกชอบใจเป็นพิเศษนะคะอันนี้เอาเรื่องราวเกร็ดความรู้จากครูบาอาจารย์มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าบางคนอยากบูชาในเรื่องราวของพระราหูแล้วก็อยากจะรู้ว่าทำบุญแบบไหนที่ทำบุญแล้วอุทิศให้พระราหูท่านแล้วท่านจะ ชอบเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าโดยจริตหรือว่าโดยบุคลิกลักษณะนิสัยของพระโพธิสัตว์ก็จะเป็นไปในรูปแบบสไตล์นี้อ่ะ กลับมาในเรื่องราวของพระราหูตามนัยยะโหราศาสตร์บ้างเมื่อกี้พูดถึงพระราหูในแนวโน้มลักษณะบุคลิกของพระราหูที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่จะใกล้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะคะกลับมาถึงพระราหูในเรื่องราวที่เป็นเลขศาสตร์แล้วก็ในนัยยะทางโหราศาสตร์บ้าง บุคลิกของราหูในด้านดีจะเป็นคนใจใหญ่เป็นคนใจกว้างเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงไม่ทิ้งให้ชีช้ำนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าใจถึงพึ่งได้นะคะมีมาตรที่จะเป็นลูกพี่ใหญ่คอยปกปักรักษาคุ้มครองช่วยเหลือคนที่อยู่ใต้อานัตบริวารหรือว่าคนที่ใกล้ชิดรายล้อมรวมไปจนถึงคนที่บุคลิกลักษณะของพระราหูเขารัก และถ้าด้านเสียล่ะด้านเสียก็จะเป็นสไตล์ของการลุ่มหลงมัวเมานะคะสุรานารีเหล้ายาปาปิ้งนะคะอะไรที่หลงได้ก็จะหลงหมดเลยแล้วก็ถ้าเป็น dark dark หน่อยก็จะเป็นในสไตล์ของการที่อาจจะทำอะไรผิดศีลผิดธรรมอะไรก็ได้ ให้มันได้เงินได้ทองโดยไม่ได้คำนึงถึงความผิดชอบชั่วดีใครจะเดือดร้อนบ้านใครจะแตกสาแหรกขาดไม่สนใจขอให้ดาวพระราหูที่เป็นดาวพระราหูที่มีคู่ประกบเสียขอให้ได้ตังค์นอกนั้นไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะคะเงินเป็นใหญ่บูชาเงินอย่างนี้ก็ได้ในเรื่องราวของทางฝั่ง คนจีนเขาจะถือว่าเลข8เป็นเลขมงคลนะคะใครใช้แล้วรวยถามว่ารวยจริงไหมรวยจริงนะคะรวยจริงๆเพียงแต่ว่าคุณต้องดูคู่ประกบให้ดีๆอย่างเลข8ดาวราหูในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยมันมีคู่ประกบได้ไม่มากนะคะ